สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม LineRangers นะครับ ก็อยู่กับ ไอ ดี สาม นะครับอ่ะเป็น ไอ ดี ไก่ตั๋วที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับอ่ะอันนี้เปิดมาน่าจะประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ ผมสร้างมานะครับนี่ก็ทำภารกิจไป สี่ อันแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นป้ายเหลืองเวล สิบสาม นะอ่ะก็จะทำไปเรื่อยแล้วก็สะสมเพชรไปเรื่อยนะครับ แล้วก็นี่ครับ quest หลักๆที่ผมต้องทำเลยก็เชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งค่า F นะนี่ครับอ่ะก็อันนี้ผมก็ทำไว้หมดแล้วนะครับ คือรอทำเชิญครบ ห้าสิบ คนนะครับ เพื่อที่จะรับอ่าหนึ่งร้อย รูบี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ แล้วก็ผมทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรส่งค่า F ครบ ห้าสิบ ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ ไอ ดี นี้เพื่อถามว่าเราเอาไว้ทำไมนะครับ นี่ก็เพิ่มมาเปิดกาชานะครับอ่ะเปิดกาชาตรงนี้เนี่ยนี่ผมเปิดไปแล้วนะครับสองครั้งก็ครบไปเรียบร้อยอ่ะเราก็ปั้นไปเรื่อยนะครับ คือเราเราไม่ได้รีบอะไรนะครับ ไอ ดี นี้อ่ะส่วนกบม่วงเอ้ยไม่ใช่กบม่วงดิกบอ่ะกบดำก็ได้ไปสองตัวแล้วนะครับอืมอ่ะเราก็ปั้นไปเรื่อยนะครับอ่ะเปิดทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะได้ไปเองนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ตัว master ไปเองนะอ่ะแล้วก็สะสมเพชรไปเรื่อยนะครับ ส่วน ไอ ดี นี้ ผมอาจจะอ่ามาเปิดก็อีก สามสี่ เดือนนะก็จะสุ่มไว้อย่างนี้นะครับอ่ะเผื่อจะปั้นเป็นร่าง ultra อะไรพวกนี้เป็นเลเวลมัสอ่า super master นะครับ แต่ว่าก็เอาไว้ป้ายเหลืองไว้ก่อนนะ รอตัวดีๆมาก่อนเราค่อยปั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องดูก่อนนะอ่าในส่วนของเลเวลเนี่ยอ่าผมก็ไปดูเขามาอีกทีนึงว่าเลเวลไม่ให้เกินห้าสิบนะครับ ก็ไม่ต้องรับตัวนี้นะครับ ถ้ารับตัวนี้เลเวลมันจะขึ้นเร็วนะครับอืมซึ่งถ้าเรารับเนี่ยมันก็ขึ้นเร็วจริงๆแหละ มันขึ้นทีเนี่ยโอ้โห ขึ้นไป สี่ห้า เวลเลยนะ ก็เยอะนะครับ ในส่วนของถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนคูณสองเนี่ย เราก็พยายามหลีกเลี่ยงในอ่าในการเล่นนะครับอ่า stage พิเศษเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเล่นผ่านแล้วก็พอผ่านได้แหละ แต่ว่าเรายังไม่อยากเลเวลเร็วเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ก่อนนะอ่าก็จะมีประมาณนี้อ่ะมีอะไรบ้างอีกอืมน่าจะหมดแล้วแหละ ก็เราสะสมไปเรื่อยนะครับ quest รับเพชรอืมในส่วนของพวกนี้ถ้ารับเพชรอ่ะอันที่หกได้หนึ่งร้อยนะครับไปสิบสองอีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยนะ อันนี้สิบแปดอีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยเป็นสามร้อย นะสามร้อยแล้วก็เฟสยี่สิบสี่ เป็นสี่ร้อยนะครับ อ่ะหลักๆก็จะได้ สี่ร้อย ส่วนกล่องอันนี้อีกอันนึงน่าจะได้เป็นห้าร้อยนะครับ แล้วก็รับ เชิญเพื่อนอีกร้อยหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นห้าร้อย ruby นะ ถ้าส่วนเราจะขึ้นเลเวลเนี่ยมันก็ ช่วงนี้ได้ทีละสามนะอืมได้ทีละสาม สาม ruby นะครับแต่ถ้าเราจะขึ้นเร็วๆเนี่ยมันก็ขึ้นได้แหละ หนึ่งร้อยเลเวลก็ได้สามร้อยนะครับ ถ้าเป็น master level master มันได้ทีละห้านะถ้าขึ้น เลเวลนะครับก็จะได้เกือบห้าร้อยนะ ส่วน super master ก็ได้ทีละเจ็ด ได้อีกประมาณเจ็ดร้อยแล้วก็ปั้นได้ได้เรื่อยๆอยู่ แต่ว่าเราเราสุ่มไว้ไง ในส่วนของตั๋วนะครับ นี่ ตั๋วมีสามสิบหกแล้วนะ เราก็ทำไปเรื่อยนะครับ กักตุนไว้ เผื่อได้ตัวที่โหดขึ้นอยู่นะเราก็รอไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ